สำนักงานอัยการสูงสุดแจ้งกรณีทหารกองทัพภาคที่ 2 บุกยึดบ้าน 8 หลังบุกรุกที่ดินศูนย์การทหารรบพิเศษลพบุรี มีบ้านพนักงานอัยการรวมอยู่ด้วย ตรวจสอบแล้วได้มาจากการจัดสรรโดยบริษัทเขาใหญ่เบเวอรี่ฮิลจำกัด พร้อมให้ตรวจสอบ ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติเปิดสัญญาณหอเตือนภัย แจ้งชาวบ้านในอำเภอท่าวังจังหวัดน่าน อพยพสิ่งของขึ้นที่สูงเมื่อกว่า 2 ชั่วโมงที่ผ่านมา หลังระดับน้ำในแม่น้ำน่านเพิ่มสูงขึ้น หากมีข้อสงสัยติดต่อศูนย์ประสานงานเหตุฉุกเฉิน 192 ตลอด 24 ชั่วโมง ทัพนักกีฬาไทยคว้า 3 เหรียญทองประเดิมการแข่งขันเพาะกายและฟิตเนส ชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ 48 ที่เขตปกครองพิเศษมาเก๊าจากรุ้งตะวันจินดาซิง ประเภทฟิตเนสหญิง วิไลพรวันกลาง เพาะกายหญิงรุ่น 49 กิโลกรัม และพลามีชัยเพาะกายชายรุ่นอายุ 51 ปีขึ้นไป และอีก 3 เหรียญเงินและอีก 1 เหรียญทองแดง
สนับสนุนข่าวโดย
ดูแลตัวเองง่ายๆ เฮโมวิตวันวันละเม็ด